ระยะนี้ประเทศไทยมีแนวโน้มของการสะสมฝุ่นละออง หมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงสูง เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลง เป็นสาเหตุให้ประชาชนบางส่วนที่มีความไวต่ออากาศที่เปลี่ยนแปลง หรือเป็นภูมิแพ้อยู่เดิม มีอาการกำเริบได้ง่ายขึ้นนะครับ บางครั้งอาจเกิดการอักเสบติดเชื้อในบริเวณทางเดินหายใจ จนเกิดภาวะปอดบวม ลุกลามกระจายสู่การติดเชื้อในเยื่อหุ้มสมอง และกระแสเลือด อันเป็นเหตุของการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรได้ โรคปอดบวม หรือโรคปอดอักเสบนั้น มักพบในเด็กและผู้สูงอายุ เนื่องจากระบบทางเดินหายใจทั้งสองช่วงวัยนี้อ่อนแอกว่าประชากรวัยอื่นๆ ปอดอักเสบเกิดจากการติดเชื้อไวรัสและแบคทีเรียในระบบทางเดินหายใจ ทำให้ระบบการแลกเปลี่ยนก๊าซของร่างกายทำงานได้แย่ลง จนเป็นเหตุให้เสียชีวิตจากการหายใจล้มเหลว ผู้ป่วยปอดบวมมักมีอาการนำที่สำคัญ สาม อย่างคือ ไข้ ไอ และหายใจเหนื่อย อย่างไรก็ดี ด้วยเทคโนโลยีการแพทย์ที่ก้าวหน้ามากขึ้น ทำให้ในปัจจุบันภาวะปอดบวม หรือปอดอักเสบนั้นสามารถป้องกันได้ครับ โดยการฉีดวัคซีนที่เรียกสั้นๆว่า วัคซีนปอดอักเสบ หรือ พรีนา สิบสาม และ นูโม ยี่สิบสาม วัคซีนปอดอักเสบ เป็นวัคซีนที่ใช้สำหรับการป้องกันการติดเชื้อในปอด ตั้งแต่ระยะต้นของโรค โดยตัววัคซีนจะไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ให้สร้างแอนติบอดีที่เฉพาะเจาะจงต่อเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัส อันเป็นสาเหตุของโรค ซึ่งจะช่วยป้องกันตั้งแต่ก่อนการติดเชื้อ คล้ายกับเรามีเกราะป้องกันร่างกายก่อนการรับเชื้อนั่นเองครับวิธีป้องกันภาวะปอดอักเสบหรือปอดบวมที่ดีที่สุดในผู้สูงอายุ คือการได้รับวัคซีนป้องกันปอดอักเสบ ในปัจจุบัน วัคซีนป้องกันปอดอักเสบที่ได้รับความนิยมมากที่สุดมี สอง ชนิดคือ หนึ่ง พี ซี วี พรีนา สิบสาม หรือ พี ซี วี สิบสาม ซึ่งครอบคลุมการป้องกันเชื้อ นูโมคอคคัส สิบสาม สายพันธุ์ วัคซีนชนิดนี้เหมาะสำหรับเด็กแรกเกิด ผู้ที่มีโรคประจำตัว และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันร่างกายบกพร่อง โดยปกติจะฉีด สี่ ครั้ง เมื่ออายุ สอง สี่ หก และ สิบสองถึงสิบห้า เดือน และฉีดเข็มกระตุ้นเมื่ออายุ สี่ถึงหก ปี และฉีดวัคซีน พี ซี วี ยี่สิบสาม จำนวน หนึ่ง ครั้ง เมื่ออายุมากกว่า สอง ปีขึ้นไป และฉีดเข็มกระตุ้นอีกครั้ง เมื่ออายุ หกสิบห้า ปีครับสอง พี พี เอส วี นูโม ยี่สิบสาม หรือ พี ซี วี ยี่สิบสาม ครอบคลุมการป้องกันเชื้อ นูโมคอคคัส ยี่สิบสาม สายพันธุ์ วัคซีนชนิดนี้เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว และต้องรับประทานยาประจำ โดยเป็นวัคซีนที่ฉีดเพียงครั้งเดียวครับ อย่างไรก็ดีการฉีดวัคซีนป้องกันภาวะปอดบวม อาจพิจารณาฉีดในผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรค เช่น ผู้ที่ทำงานในสถานพยาบาล หรือผู้ที่เคยเป็นโรคปอดมาก่อน โดยไม่จำเป็นต้องอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีครับ โดยการฉีดวัคซีนควรฉีดทั้งสองชนิด จะฉีด พี ซี วี สิบสาม ก่อน หลังจากนั้นอีก แปด สัปดาห์ จึงจะฉีด พี พี เอส วี ยี่สิบสาม ตามมา ซึ่งจะสามารถป้องกันเชื้อนูโมคอคคัสได้ครบ และนานอย่างน้อย ห้า ปี จะเห็นได้ว่าวัคซีนป้องกันปอดบวม เป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันสูง แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่ต้องฉีดวัคซีนเสมอไปนะครับ เช่น ผู้ที่อายุ สิบแปดถึงห้าสิบ ปี และมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี และผู้ที่แพ้ส่วนประกอบในวัคซีน อาจไม่จำเป็นต้องรับวัคซีนก็ได้ครับ ดังนั้นควรปรึกษาแพทย์เพื่อประเมินความเหมาะสม และวางแผนการฉีดวัคซีนก่อนเสมอครับ